ทฤษฎีพ่อค้าลิง เป็นหลุมพรางที่พ่อค้าใช้มาหลอกเพื่อตักตวงผลประโยชน์จากเกษตรกรซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไง เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ มีหมู่บ้านหนึ่งนะครับ มีลิงเยอะมากนะครับ ก็มีพ่อค้าหัวใส มาส่งนายหน้านะครับ หรือว่าส่งเขาเรียกหน้าม้าครับ มาตั้งกรงนะครับ รับซื้อลิงในราคาตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ คราวนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านก็แห่กันจับลิงในหมู่บ้านนะครับ ไปขายให้พ่อค้าที่มาตั้งกรงรับซื้อนะครับ ซื้อไปซื้อมาสุดท้าย ลิงที่ในหมู่บ้านที่เคยอยู่อิสระก็ถูก ชาวบ้านจับไปขายให้พ่อค้าจนหมดนะครับ คราวนี้ลิงในหมู่บ้านก็หมดครับ พอลิงในหมู่บ้านหมดนะครับ พ่อค้าก็ ให้สั่งให้นายหน้าที่มาตั้งกรงรับซื้อลิงตัวละพันนะครับ ไปปล่อยข่าวให้ชาวบ้าน รู้ว่าจะมีพ่อค้าจากที่อื่นมารับซื้อลิง ตัวละ สองพันห้าร้อย คราวนี้นายหน้าตั้งกรงก็เลยไปบอกชาวบ้านว่าให้มาซื้อลิงตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย จากเขาที่อยู่ในกรงเขานะครับ ซื้อกลับไปเพื่อที่จะรอขายให้พ่อค้า ที่จะมาจากทางอื่นที่จะมารับซื้อลิงตัวละ สองพันห้าร้อย นะครับ ชาวบ้านก็พากันหลงเชื่อนะครับ แล้วก็แห่ไปซื้อลิงกลับมาคืนมาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็คือชาวบ้านก็จะขาดทุนนะครับ เพราะชาวบ้านเอาเอาลิงไปขายตัวละพันนะครับ แต่ไปซื้อกลับมาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วซื้อจนเกลี้ยงกรงเลยนะครับ ลิงที่ขังไว้ในกรงหมดเลยครับ พอชาวบ้านซื้อลิงในกรงจนหมดนะครับ นายหน้าก็ได้กำไรนะครับ เพราะว่านายหน้าซื้อไปตัวละพันนะครับ แล้วก็ขายคืนชาวบ้านตัวละพันห้านะครับ ไอ้นายหน้าที่ตั้งกรงก็เลยปิดกรงครับ แล้วหายไปเลยครับ แล้วหนีหายไปเลยครับ ก็พ่อค้าที่บอกว่าจะมาซื้อ สองพันห้าร้อย นี่ก็คือไม่มีนะครับ เพราะว่าเขาหลอกให้ชาวบ้านนะครับ เอาลิงไปขายตัวละพันแล้วก็ซื้อกลับมาตัวละพันห้านะครับ เขาได้กำไรตัวละห้าร้อยใช่ไหมครับ คราวนี้เรา เอาทฤษฎีพ่อค้าลิงมาเปรียบกับที่พ่อค้ามา หลอกชาวบ้านหลอกเกษตรกรนะครับ ก็คือเขาจะเอาพันธุ์มาขายนะครับ เหมือนกับเอาพันไม้มาขายแล้วก็บอกว่า เขาจะรับซื้อผลผลิตคืน นะครับ แล้วก็เขาไม่ได้ขายแค่พันธุ์นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะขายพันธุ์ด้วย ขายยา ขายปุ๋ย ขายทุกอย่างครับ แต่พอชาวบ้านมีผลผลิตออกมาปุ๊บเขาก็ปิดบริษัทไปเลยครับ อันนี้ชาวบ้านก็เลย ไม่รู้จะเอาผลผลิตไปขายให้ใครนะครับ นี่แหละครับ เขาถึงเรียกว่าทฤษฎีพ่อค้าลิงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เกิดไม่ได้ถูกหลอกแค่เกษตรกรนะครับ ที่ผมเห็นข่าวในทีวีช่วงหลังๆมาเนี่ย ที่เขาชอบเอาเงินมาล่อก่อนนะครับ ที่ว่าร่วมลงทุนนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ให้เราเอาเงินเล็กเข้าไปแล้วเขาก็คืนเงินมาให้แรกๆใช่ไหมครับ พอสุดท้ายพอเราเอาเงินเข้าไปเยอะๆปุ๊บเขาก็ปิดบริษัทหรือว่าปิดเพจปิดอะไรหนีไปเลยครับเนี่ยฮะเห็นข่าวเยอะมากนะครับ ซึ่งเขาก็ใช้หลักการนี่แหละครับ ทฤษฎีพ่อค้าลิงนี่แหละครับ แล้วก็ได้ผลด้วยนะครับ ไม่ว่าคนจนคนรวยครับ ช่วงนี้ช่วงหลังๆเนี่ยคือโดนหลอกกันเยอะมากเลยครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ให้เพื่อนๆระวังตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นคนทั่วไปนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ทุกวงการครับเขาหลอกกันง่ายมากครับ เพราะว่าอาจจะด้วยความที่มีโซเชียลเยอะนะครับ แล้วเราก็อาจจะไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้โซเชียลนะครับ เขาก็เลยใช้ใช้ไอ้ข้อนี้มาหลอกเพื่อที่จะเอาผลประโยชน์จากเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ